เชื่อว่าหลายๆคนนะครับเวลาทานอาหารนะเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ทานอาหารด้วยมือเปล่าแล้วนะนอกจากจะทานข้าวเหนียวหรือแบบพวกแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวนะสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตะเกียบนั่นเองนะครับเราเคยสังเกตไหมครับว่าตะเกียบเนี่ยนะครับที่ปลายของตะเกียบเนี่ยจะมีรอยขีดอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นปลายด้านบนหรือปลายด้านล่างที่เราคีบอาหารนะครับมีรอยขีดแล้วแต่ยี่ห้อของตะเกียบด้วยนะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีนะครับรอยขีดเหล่านั้นมีไว้ทำอะไรครับ ก่อนที่เราจะไปค้นหาคำตอบในเรื่องนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของทาง Creative Talk ด้วยนะครับรอยขีดเหล่านั้นเนี่ยนะครับเขาทำเอาไว้เพื่อทำให้เวลาเราคีบอาหารเนี่ยครับแล้วมันจะมีแรงเสียดทานนะที่สามารถที่จะทำให้เราคีบอาหารได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ฟังดูแล้วเนี่ยไอ้รอยขีดตรงจุดที่คีบอาหารเนี่ยมันก็ดู make sense นะเพราะว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานใช่ไหมแต่ว่ารอยขีดด้านบนล่ะครับเขามีไว้ทำอะไรครับในเมื่อเราก็ไม่เคยใช้มันนะทีแรกอ่ะผมดูเองผมก็คิดว่าเอ๊ะเขามีไว้เพราะว่า design ให้มันสวยๆหรือเปล่า แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับมันมีฟังก์ชันมากกว่านั้นนะครับฟังก์ชันหลักๆของเขาเลยก็คือการเป็นตัวบอกครับว่านี่คือด้านบนของตะเกียบครับ เอาไว้บอกใครครับอย่างน้อยๆก็เอาไว้บอกผู้พิการทางสายตาครับโดยที่ผู้พิการเนี่ยนะครับถ้าเวลาเขาจับตะเกียบขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะสังเกตดูนะครับแล้วก็ใช้การสัมผัสดูแล้วก็อาจจะรู้ครับว่าถ้าด้านไหนเป็นด้านบนของตะเกียบเนี่ยก็คือด้านนั้นน่ะคือเป็นด้านที่จะมีรอยขีดนั่นเองนะครับ ส่วนตะเกียบบางประเภทนะครับเป็นตะเกียบที่มาเป็นชิ้นเดียวเนาะแล้วเราจะต้องทำการหักเขาออกมาเพื่อที่จะแยกออกมาเป็น2ชิ้นเพื่อให้เราสามารถที่จะคีบอาหารได้เนี่ยนะครับตะเกียบแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้านบนเนี่ยเราสามารถที่จะหักออกมาได้ก่อนนะครับเพื่อทำเป็นที่รองวางตะเกียบได้ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับหลังจากนี้นะเวลาที่เราเห็นตะเกียบเนี่ยนะครับหรือว่าเราเห็นสิ่งของต่างๆที่มี design นะครับมันมักจะมีฟังก์ชันหรือว่ามีการใช้งานของเขาซ่อนอยู่เสมอนะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมตะเกียบถึงต้องมีรอยขีดที่ปลายตะเกียบครับ อย่าลืม subscribe ช่อง Creative Talk แล้วมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับรายการ Design You Don't See เพราะความลับของ design ซ่อนอยู่รอบๆตัวคุณครับ